กลางสายฝนชายผู้เคยสอนคนให้รักกันกลับยืนร้องไห้เพราะถูกหักหลัง ภาพหนึ่งในซองจดหมายเปลี่ยนชีวิตของเศรษฐีทั้งเมือง เบื้องหลังของความร่ำรวยคือความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวต้องเผชิญความจริงของตัวเอง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าความจริงอันตรายกว่าความโกหก เสียงฝนตกเสียงหัวใจเต้นแรง ภาพชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน และคำถามเดียวที่ทุกคนต้องการคำตอบคือ ใครกันแน่ที่กำลังโกหก เสียงฝนโปรยลงบนถนนหรูกลางกรุงเทพ แสงไฟนีออนสะท้อนบนกระจกหน้าร้านกาแฟ ผู้คนเดินผ่านไปด้วยร่มหลากสี แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นชายคนหนึ่งยืนตัวสั่นอยู่ริมทาง เขาด็อกเตอร์กิติผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวชื่อดัง ผู้ชายที่เคยให้คำปรึกษาเศรษฐีมากมาย ผู้ชายที่เคยพูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่คืนนี้เขากลับอยู่ในสภาพที่ไม่มีใครคาดคิด มือของเขาถือซองจดหมายเปียกน้ำฝน ตัวหนังสือเริ่มเลือน แต่คำหนึ่งยังเห็นชัด ความจริงที่คุณควรรู้ หัวใจเขาเต้นแรง เสียงลมหายใจสั่น เขาเปิดซองด้วยมือที่สั่นไม่หยุด ข้างในมีภาพถ่าย ภาพของภรรยาเขา ยืนจับมือกับชายอีกคน หน้าร้านเพชรที่เขาเคยพาไปเมื่อปีที่แล้ว เสียงฟ้าร้องดังขึ้น สายฝนเทกระหน่ำเหมือนฟ้าร้องให้แทน เขาก้าวถอยหลัง โลกทั้งใบหมุนช้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า น้ำตาไหลปนฝนจนแยกไม่ออก เศรษฐีคนหนึ่งขับรถหรูผ่านมา หยุดรถลงกระจกถามเบาๆ คุณหมอเกิดอะไรขึ้น แต่ด็อกเตอร์กิติไม่ตอบ เพียงยื่นรูปให้ดู ชายในรถชะงัก สีหน้าเปลี่ยน เขากลืนคำพูดลงคอ เพราะในรูปนั้น ชายที่จับมือภรรยาของด็อกเตอร์กิติ คือเขาเอง ดวงตาของด็อกเตอร์กิตินิ่ง เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง ริมฝีปากเขาขยับเบาๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงรอยยิ้มจางๆที่ปนเจ็บลึกในหัวใจ ไฟขณะนกระพริบ เงาสองร่างสะท้อนบนพื้นน้ำ เศรษฐีคนนั้นมองภาพในมือ ก่อนจะ มือของเศรษฐีเริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เขามองหน้าด็อกเตอร์กิติ แต่ไม่กล้าสบตานานเกินหนึ่งวินาที ผมอธิบายได้ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ด็อกเตอร์กิติยังคงนิ่ง สายตาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ในดวงตานั้นไม่มีความโกรธ มีเพียงความว่างเปล่าที่น่ากลัวกว่าคำด่าใดๆ เสียงเครื่องยนต์รอบข้างหายไปจากสติ เหลือเพียงเสียงฝน หยดแล้วหยดเล่า ตกกระทบถนนจนเกิดกลิ่นควันเปียกเฉพาะของยางรถ กลิ่นที่เคยทำให้เขารู้สึกสงบ แต่คืนนี้กลับชวนให้คลื่นไส้ ภาพความทรงจำผุดขึ้นในหัว คืนที่เขาให้คำปรึกษาคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง คู่ที่เศรษฐีจ่ายเงินนับล้านเพื่อรักษาความรัก เขาจำได้ดี ตอนที่เขาพูดว่าความจริงจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่นาทีนี้ ความจริงกำลังเผาใจเขาช้าๆ เศรษฐีคนนั้นพยายามยื่นมือแตะไหล่ แต่ด็อกเตอร์กิติถอยออก น้ำฝนกระเด็นจากปลายรองเท้า สะท้อนแสงสีส้มจากไฟถนนราวกับเลือด คุณรู้ไหมด็อกเตอร์กิติพูดเสียงแผ่ว ผมใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อสอนคนอื่นให้เข้าใจครอบครัว แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าครอบครัวของผมมันไม่มีอยู่จริง เศรษฐีคนนั้นก้มหน้า ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีคำพูด เพียงเสียงหายใจถี่และกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ผสมกับกลิ่นฝนที่เริ่มเย็นจัด จากอีกฝั่งถนน เสียงไซเรนรถตำรวจดังใกล้เข้ามา แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบลอดผ่านม่านฝน ผู้คนเริ่มมอง บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย แต่ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ด็อกเตอร์กิติหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่ไม่มีเสียง เหมือนเสียงขาดห้วงของหัวใจที่แตกร้าว เขาค่อยๆเดินไปกลางถนน ท่ามกลางฝนที่เทไม่หยุด ในมือยังถือภาพถ่ายนั้นไว้แน่น รถทุกคันชะลอ ไฟหน้ารถส่องร่างเขาที่เปียกชุ่ม เสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนคราบน้ำฝนกลายเป็นสีเทา ลมหายใจของเขาเริ่มหนัก แต่สายตากลับนิ่งจนวังเวง เศรษฐีตะโกนเรียก หมอ อย่าทำแบบนี้ แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในฝน ด็อกเตอร์กิติหันกลับมา รอยยิ้มบางเบาผุดขึ้นบนใบหน้า ผมแค่จะกลับบ้าน แล้วเขาก็เดินต่อ ทีละก้าว ช้า มั่นคง ไปสู่เงามืดของถนนที่ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางคือที่ใด เศรษฐีคนนั้นยืนค้าง ร่างสั่นสะท้าน เขารู้ดี ว่าจดหมายนั้นไม่ได้ส่งถึงด็อกเตอร์กิติโดยบังเอิญ มันถูกส่ง โดยคนที่เขาเองก็ไม่ควรไว้ใจที่สุด ลมหายใจของเศรษฐีเริ่มติดขัด ความหนาวจากฝนไม่อาจเทียบกับความเย็นในกระดูก เขายืนนิ่งมองตามร่างของด็อกเตอร์กิติที่ค่อยๆจมหายไปในความมืด เสียงรองเท้ากระทบพื้นน้ำดัง ฉับฉับ แต่ละก้าวช้าและมั่นคง จนเสียงนั้นเหมือนตอกย้ำความผิดที่กำลังไล่ล่าหัวใจของเขา มือเศรษฐีกำโทรศัพท์แน่น นิ้วกดเบอร์ใครบางคน แต่ปลายสายไม่รับ ทำไมไม่รับเขาพึมพำ เสียงในลำคอขาดห้วงเหมือนจะร้องไห้แต่ทำไม่ได้ ฝนยังคงตก ไฟถนนเริ่มดับบางดวง เงาของเขายาวเหยียดบนพื้นเปียก สะท้อนภาพชายที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าควบคุมทุกอย่างได้ แต่คืนนี้ เขาไม่อาจควบคุมแม้แต่ความคิดตัวเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมตึก เสียงฝีเท้าเบาๆที่คุ้นเคย เขาหันขวับ ร่างของหญิงสาวในชุดดำปรากฏใต้ร่ม แววตาเธอไม่หวาดกลัว กลับเย็นชาจนเหมือนน้ำแข็งที่แทรกในสายเลือด คุณทำมันสำเร็จแล้วสินะ เธอพูดเบาๆ เสียงของเธอเรียบแต่มีแรงกดดันซ่อนอยู่ เศรษฐีมองหน้าเธอ คุณส่งจดหมายนั้นใช่ไหม เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้มีความสุขแม้แต่น้อย ฉันเตือนคุณแล้วว่าอย่าแตะต้องคนอย่างเขา แต่คุณไม่ฟัง หัวใจของเศรษฐีเต้นแรงจนหูอื้อ เขาก้าวเข้าไปใกล้ คุณคิดจะทำอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ หญิงสาวเงียบ สายฝนไหลตามรอยผมดำสนิทของเธอ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปเสียง เสียงของเขาเองดังขึ้นในลำโพง เสียงหัวเราะเสียงคำพูดสั้นๆ ถ้าเขารู้ความจริงชีวิตเขาคงพังแน่ เศรษฐีชะงัก เลือดในกายเย็นเฉียบ คุณอัดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่คืนที่คุณคิดจะใช้ความจริงทำลายคนอื่น เธอตอบนิ่งๆ และตอนนี้มันถึงเวลาที่ความจริงจะทำลายคุณบ้าง ไฟฟ้าบนเสาเริ่มกระพริบ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น หญิงสาวก้าวออกจากเงามืด ในมือนั้นมีแฟ้มเอกสารเปียกน้ำ ชื่อบนแฟ้มคือชื่อของเศรษฐี เอกสารพวกนี้ เธอยื่นให้ คือสิ่งที่คุณพยายามปิดมาทั้งชีวิต เขาถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงในอก อย่าพูดต่อ เขากระซิบ แต่หญิงสาวยิ้มบาง ความลับมันไม่เคยตายหรอกค่ะ เธอวางแฟ้มไว้ตรงหน้ารถของเขา แล้วเดินจากไปในสายฝน ทิ้งไว้เพียงเอกสารที่เปิดอ้า ตัวอักษรภายในเปื้อนน้ำแต่ยังพออ่านออก โครงการลับอุบัติเหตุครอบครัวด็อกเตอร์กิติผู้ว่าจ้าง คุณ เศรษฐีทรุดลง มือกุมหัว เสียงหัวเราะของหญิงสาวลอยมาตามสายฝน ผสมกับเสียงฟ้าผ่าที่ฟังดูเหมือนเสียงคำพิพากษา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงฟ้าแลบส่องเข้าตา และในเงาสะท้อนจากกระจกหน้ารถ เขาเห็นด็อกเตอร์กิติยืนอยู่ตรงนั้น ร่างเปียกฝน ใบหน้านิ่งสนิท ดวงตาไร้ประกาย แต่จ้องตรงมาที่เขาไม่กระพริบ หัวใจของเศรษฐีแทบหยุดเต้น ลมหายใจกลายเป็นเสียงสั้นขาด ภาพตรงหน้ามันจริงหรือแค่ภาพหลอนจากความกลัว ด็อกเตอร์กิติยืนนิ่งอยู่กลางสายฝน เสื้อเชิ้ตขาวของเขาแนบติดร่าง ผมเปียกแน่นจนหยดน้ำไหลเป็นสาย แต่สิ่งที่ทำให้เศรษฐีชะงัก คือแววตาคู่นั้นว่างเปล่า เหมือนไม่เหลือจิตใจของมนุษย์อยู่แล้ว หมอ เสียงของเศรษฐีสั่น ผม ผมอธิบายได้ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนตกกระทบกระโปรงรถ และเสียงหอบหายใจที่ดังเกินจะควบคุม เศรษฐีขยับถอย เท้าลื่นจนเกือบล้ม แต่ด็อกเตอร์กิติยังคงยืนนิ่ง สายตาไม่ละไปไหน เงาไฟจากถนนสะท้อนบนใบหน้าเขา ดวงตานั้นส่องแสงแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างที่ไม่ใช่ความโกรธ แต่ลึกกว่านั้นเป็นความเข้าใจที่เย็นชา คุณรู้ไหม ด็อกเตอร์กิติเอ่ยเสียงแผ่ว เวลาผมฟังคนร้องไห้ในห้องปรึกษาผมมักคิดว่าผมเข้าใจพวกเขา แต่วันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าความเจ็บปวดจริงๆมันเป็นยังไง เขาก้าวเข้ามาใกล้ เศรษฐีถอยหลังอีก จนหลังชนกับกระโปรงรถ เสียงโลหะกระทบดังเบาๆ ทำให้หัวใจเขาแทบหลุดจากอก หมอ ผมขอโทษ เสียงนั้นแทบจะไม่ออกจากลำคอ มันเป็นความผิดพลาดผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ เสียงของด็อกเตอร์กิติตัดขึ้น คุณจ้างคนให้โกหกจ้างคนให้ปิดข่าว แล้วเรียกมันว่าไม่ตั้งใจ สายฟ้าแลบขึ้นอีกครั้ง แสงขาวส่องให้เห็นหยดน้ำบนใบหน้า ที่แท้น้ำฝนผสมกับน้ำตา แต่ไม่มีใครแยกได้ว่าอันไหนคืออะไร ด็อกเตอร์กิติค่อยๆเอื้อมมือ หยิบแฟ้มที่หญิงสาวทิ้งไว้ขึ้นมา กระดาษภายในเละไปด้วยน้ำ แต่ชื่อยังชัดเจน ผมเคยคิดว่าคนอย่างคุณยังพอมีหัวใจ เสียงของเขานุ่ม แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณกลัวเพียงอย่างเดียว เศรษฐีเงียบ ดวงตาเบิกกว้าง กลัวอะไร กลัวความจริง คำพูดนั้นเหมือนคมมีด เฉือนความมั่นใจทั้งหมดที่เขาเคยมี เศรษฐีทรุดตัวลง ฝนยังคงตกไม่หยุด ร่างของเขาเปียกจนหนาวสั่น แต่ภายในกลับร้อนระอุด้วยความกลัว ด็อกเตอร์กิติหันหลัง เดินผ่านสายฝน ร่างของเขาค่อยๆละลายหายไปกับเงามืด เศรษฐีมองตาม แต่แล้ว เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ หญิงสาวในชุดดำกลับมาอีกครั้ง ในมือเธอถือโทรศัพท์ บนหน้าจอมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นใหม่ คลิปเสียงถูกอัปโหลดแล้วสาธารณะ เศรษฐีเผลออ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดออกมา โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ ตอนนี้ทุกคนจะได้รู้แล้วว่าคุณทำอะไรไว้ เธอพูดเสียงเรียบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยรอยช้ำของความแค้น เศรษฐีคว้าแขนเธอไว้ คุณอยากได้อะไร เงินใช่ไหม ผมให้ได้ทุกอย่าง หญิงสาวยิ้ม ฉันไม่ได้อยากได้เงิน เธอกระซิบข้างหูเขา ฉันอยากให้คุณได้รู้ว่าความจริงมันมีราคาของมัน แล้วเธอก็ผลักเขาเบาๆ จนร่างของเขาล้มลงกับพื้นน้ำ โทรศัพท์ในมือเธอตกกระแทก เสียงคลิปเสียงยังเล่นต่อ เสียงของด็อกเตอร์กิติจากอดีตดังขึ้นในลำโพง บางครั้งคนที่เราช่วยที่สุดคือคนที่ทำร้ายเรามากที่สุด เศรษฐีเงยหน้ามองท้องฟ้า ฝนตกหนักขึ้น แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นภาพหญิงสาวที่เดินจากไป ร่มสีดำของเธอสะท้อนในแอ่งน้ำ เหมือนเงาแห่งกรรมที่ตามเขามาทวงคืนทุกอย่าง เขาหยิบแฟ้มที่เปียกชื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมื่อเปิดออก เขากลับเห็นภาพใบหน้าเด็กชายคนหนึ่ง เด็กที่เขาเคยเห็นมาก่อน เด็กในบ้านของด็อกเตอร์กิติ และในมุมภาพมีเขายืนอยู่ข้างหลังอย่างชัดเจน เศรษฐีมองภาพนั้นค้างอยู่ในมือ ลมหายใจขาดช่วง เสียงฝนยังคงดังราวกับเสียงหัวใจที่แตกเป็นเสียง ภาพเด็กชาย ดวงตาไร้เดียงสาแต่แฝงด้วยแววเศร้า มันคือสายตาที่เขาเคยเห็น วันที่เขาเซ็นเอกสาร โครงการลับ โดยไม่ใส่ใจ เขาเพิ่งรู้ ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ ผู้เสียหาย แต่คือลูกของด็อกเตอร์กิติ มือเขาสั่นจนแฟ้มตกลงบนพื้น กระดาษกระจายไปทั่วถนนเปียก แต่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป เพราะทุกอย่างถูกเผยต่อโลกออนไลน์แล้ว เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากมือถือที่ตกอยู่ข้างตัว หน้าจอส่องแสงวาบ ข่าวสดเริ่มแพร่กระจาย คลิปเสียงแฉเบื้องหลังโครงการลับเศรษฐีชื่อดัง ความจริงจากผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวถูกเปิดเผย เศรษฐีหลับตา น้ำตาไหลปนฝน ไม่มีเสียงแก้ตัว ไม่มีใครฟังอีกแล้ว ในขณะเดียวกัน ที่อีกมุมหนึ่งของเมือง ด็อกเตอร์กิติยืนอยู่หน้ากรอบรูปภรรยาและลูกชาย ในห้องที่เงียบสนิท ไฟห้องสลัวแต่สายฝนยังคงตก เขามองภาพนั้น นิ่ง ก่อนจะเอื้อมมือแตะเบาๆที่กระจกกรอบรูป ผมทำได้แล้ว เสียงเขาแผ่วแต่มั่นคง ความจริงออกไปแล้ว สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝนโชยเข้ามาในห้อง เขาหลับตา ปล่อยให้ความเงียบกลืนทุกเสียง ข้างนอกหน้าต่าง เสียงไซเรนไกลๆดังก้อง แต่สำหรับเขา ทุกอย่างจบแล้ว บนถนนที่ฝนยังตกไม่หยุด แฟ้มเอกสารเปื้อนน้ำค่อยๆถูกพัดลอยไป เหลือเพียงเศรษฐีที่นั่งนิ่ง และเงาของหญิงสาวในชุดดำที่หายลับไปในม่านฝน คืนที่เศรษฐีร้องไห้กลางถนน ไม่ได้จบลงด้วยคำขอโทษ แต่จบลงด้วยความจริง ที่ไม่มีใครหลบหนีได้เลย